ว่าผ่าน หรือฟังไหม โอ้ย เสียเวลาเลย หรือฝามาใหม่ กรอบแล้วพ้นขาว งานเข้าเลยทีนี้ หก เอส เค วัน งานเข้าเลยงานนี้ ไม่หายคนขาวไม่หาย อันนี้ก็รื้อออกมาใหม่ กองพเนินเลยงานเนี้ย เมื่อกี้ซับน้ำมันเครื่องออกยกฝาสูบออกดู แล้วสูบไหนมันพังมันลามลักษณะมันลาม มาเปลี่ยนแค่สูบเดียวปอกสูบเดียว ไม่หายเลยครับ ตอนบ่ายก็น่าจะ ยิงน็อตฝาสูบออก โอเค ธรรมดาต้องโอเวอร์ฮอนอยู่แล้วเนาะ นี่ทำสูบแล้วไม่หายครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอเคเอาเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ